ต่อกันค่ะ ต้องบอกว่าอยู่ในสงขลาแล้วก็ขอพาไปในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่หน่อย ถ้าพูดถึงอำเภอหาดใหญ่คุณสกรีนจะนึกถึงอะไรคะ
ตลาดกิมหยงแหล่งชอปปิงอาหารขนมเนี่ยหลากหลายอย่างเลยนะ
ถูกต้อง คือ มีครบทุกอย่างขนมอาหารของกินหรือว่าของอุปโภคบริโภควัสดุต่างๆ
ใช่ค่ะ
มีหมดในที่เดียวคุณงงมากเป็นตลาดที่
คือไปที่นั่นตัวเบาเลยอะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเบาธรรมดานะกระเป๋าเบา
ตัวเราหนักกระเป๋าตังค์เบา
<laughs> แต่ตัวหนักคือได้ของกลับไปค่ะไปดูบรรยากาศที่ตลาดกิมหยงหน่อยปีนี้คึกคักค่ะหลังจากที่ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยสถานการณ์โควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า ก็ทำให้ที่เนี่ยได้รับผลกระทบตลาดเงียบเหงา แต่ปีนี้พ่อค้าแม่ค้ายิ้มค่ะ นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนค่ะไปจับจ่ายกันคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
อืม
บรรยากาศที่ตลาดกิมหยงวันนี้ค่ะคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า ประชาชนนักท่องเที่ยวค่ะทยอยเดินทางออกมาซื้อของกินของฝากกันอย่างต่อเนื่อง โดยสินค้าขายดีส่วนใหญ่ก็คงเป็นในส่วนของเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือ ลูกยีถั่วชนิดต่างๆ รวมถึงขนมขบเคี้ยวจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าก็พบว่าสงกรานต์ปีนี้สินค้าหลายอย่างมีการปรับราคาสูงขึ้นค่ะ ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างมาเลเซีย และสิงคโปร์ที่เคยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลัก วันนี้ยังไม่มีให้เห็น และในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ปีนี้ งดการจัดกิจกรรมมิดไนท์สงกรานต์จึงทำให้ปีนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวเมืองหาดใหญ่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาค่ะ ขณะที่นักท่องเที่ยวหลักๆ ยังคงเป็นคนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เดินทางมาท่องเที่ยว ก่อนจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียง อย่างตรังหรือว่าสตูล รวมไปถึงใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนอย่างอำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยค่ะ ทั้งนี้ขากลับนะคะบางส่วนก็ต้องขึ้นเขาเรียกว่าต้องขึ้นเครื่องที่สนามบินหาดใหญ่ ก็มีการแวะซื้อของฝากก่อนที่จะเดินทางกลับด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงในส่วนของนักท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะ
อ๋อกำลังจะกลับสุราษฎร์ก็เลยมาซื้อของฝากค่ะ ของเยอะค่ะ ของฝากเยอะ แล้วก็มีขนมแปลกๆเยอะค่ะ ก็ขอให้เอ่อประเทศไทยรอดพ้นจากโควิดเร็วๆค่ะ ร้านค้าจะได้กลับมาคึกคักค่ะ
มาตั้งแต่วันที่ สิบสอง แล้วค่ะ จริงๆเลยลงไปเที่ยวที่ทะเลมาแล้วที่ตรัง แล้วก็ขึ้นมาที่หาดใหญ่ต่อ
อืมแสดงว่านี่คือกำลังจะกลับ
ใช่ค่ะ ซื้อของฝากที่กิมหยงตลอดค่ะ ก่อนจะขึ้นกรุงเทพ <laughs> เพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะ น่าจะต้องเป็นลูกหยี <laughs> กับถั่วแมคคาเดเมียอะไรแบบนี้ค่ะ พวกถั่ว แล้วก็มีขนมต่างๆ
เรียกได้ว่าก็คึกคักกว่าปีที่แล้วแล้วมาเนาะค่ะ ก็โอเคนะเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มเขาเรียกอะไรอะเริ่มกลับมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นก็จะมาจากเบตงด้วยหนึ่งแล้วก็ใช่เหมือนกับจะเป็นจุดหลักที่ว่าก่อนกลับอ่ะจุด point หลักที่ก่อนจะกลับ เขาจะมาซื้อของฝากกลับไปฝากกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็มีอ่าจากลีเป๊ะก็มีมาจากเบตงก็มีมาค่ะ
ก็ผู้ประกอบการก็ต้องยิ้มนะคะเพราะว่าเงียบมาหลายวันนะคะเงียบมาหลายวันค่ะนะคะปีนี้ก็คึกคักนะคะก็คิดว่ารัฐบาลนะคะก็เป็นอะไรที่ คือ ทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นได้นะนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นการหยุดยาวด้วยหรือเปล่านะคะ คนก็รู้สึกว่าอยากเที่ยว อาจจะเป็นว่าอั้นมาหลาย อั้นมาหลายปีมั้งคะ ของตลาดกิมหยงนี้ก็คือว่าแม่ค้าเนี่ย ทุกคนเนี่ยฉีดวัคซีนครบแล้ว สองเข็มเป็นอย่างน้อย ครบหมดแล้ว ก็เลยมั่นใจได้ว่ากิมหยงปลอดภัย แล้วก็ปลอดโรคนะคะ ปลอดภัยนะคะ